สวัสดีค่ะ ช่วงหมอยาพาคุยวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็เดี๋ยวมารู้จักกันนะคะว่าความดันเท่าไหร่ถึงนับว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วโรคนี้มันอันตรายยังไงนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็นับว่าเป็นภัยเงียบนะคะ เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอาการแสดงนะคะ จะเกิดอาการก็ต่อเมื่อความดันเราสูงมากๆนะคะ โดยอาการส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมาด้วยอาการปวดศีรษะนะคะ บริเวณท้ายทอยนะคะ ก็คือด้านหลังของศีรษะนี่เองนะคะ ประมาณอยู่เกือบต้นคอเนาะ แล้วก็จะเหนื่อยง่ายนะคะ วิงเวียน หรือว่าตาพร่ามัวเนี่ย อันนี้ก็จะเกิดจากความดันที่สูงมากๆนะคะ ซึ่งเวลาความดันสูงเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดอันตรายกับอวัยวะต่างๆนะคะ เช่นสมองหัวใจไตตานะคะ ที่สมองก็อาจจะเกิดเรื่องของสมองตีบตันนะคะ ทำให้เกิดเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ หรือว่าหัวใจวายได้นะคะ ไตวายก็ถือว่าเป็นโรคที่นำไปสู่อาการที่แบบรุนแรงนะคะ หรือว่าเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องมีการวัดความดันอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆที่มาจากความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ มาทำความรู้จักกับเรื่องของความดันโลหิตกันก่อนนะคะ ความดันโลหิตก็คือความดันของเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะ เมื่อหลอดเลือดเป็นปกติเนี่ยก็มีขนาดหนึ่งนะคะ เลือดก็สามารถไหลผ่านไปได้อย่างดีนะคะ แต่ว่าเมื่อหลอดเลือดเนี้ยมันตีบแคบลงเนื่องจากมีไขมันมาสะสมนะคะ เช่นเหมือนน้ำในสายยางนะคะ ถ้าเราปล่อยปกติเนี่ยน้ำก็จะไม่ได้พุ่งแรงใช่ไหม แต่เมื่อเราปิดท่อสายยางนะคะ ลงเนี่ย เมื่อท่อตีบลง น้ำที่อยู่ข้างในท่อเนี่ยค่ะก็จะไหลได้แรงขึ้นนะคะ นั่นก็คือความดันที่สูงขึ้นนั่นเองก็จะก่อให้เกิดอันตรายทำให้หลอดเลือดในสมองแตกได้นะคะ และด้วยขนาดของท่อที่เล็กลงเนี่ย เมื่อเรามีเม็ดเลือดที่เกาะกลุ่มการผ่านนะคะ มันผ่านไปไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการตีบตันนะคะ เกิดหลอดเลือดในสมองตีบตัน เกิดเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนถึงอันตรายของเรื่องของความดันโลหิตสูงค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลนะคะ ให้ความดันเราเนี้ยอยู่ในระดับที่ปกติ แล้วความดันเท่าไหร่ล่ะที่เรียกว่าปกตินะคะ ไม่สูงเกินไป ปกติแล้วนะคะ เมื่อเราไปวัดความดันโลหิตเนี่ยก็จะมีค่าออกมา2ค่านะคะ คือค่าความดันโลหิตตัวบน และค่าความดันโลหิตตัวล่างนะคะ ค่าความดันโลหิตตัวบนเนี่ยเรียก systolic blood pressure นะคะ เป็นความดันขณะที่หัวใจบีบตัวนะคะ และความดันตัวล่างเนี่ยจะชื่อ diastolic blood pressure นะคะ เป็นค่าความดันที่เกิดขึ้นขณะที่หัวใจคลายตัวนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเป็นคนที่ความดันปกตินะคะ ก็จะมีค่าความดันโลหิตอยู่ในระดับที่น้อยกว่า 120/80 นั่นเองค่ะ และสำหรับคนที่ความดันโลหิตสูงนะคะ ก็จะนับจาก เกณฑ์คือสูงกว่า 140/90 ก็คือความดันตัวบนสูงกว่า 140 และความดันตัวล่างสูงกว่า 90 ก็จะนับเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ แต่ถ้าในคนที่มีประวัติโรคหัวใจหลอดเลือดเบาหวานหรือว่าโรคไตเนี่ย ถ้าความดันตัวบนเนี่ยสูงกว่า 130 ก็ถือว่าเป็นความดันโลหิตสูงจำเป็นที่จะต้องใช้ยาแล้วนะคะ แต่ถ้าในคนปกตินะคะ ถ้าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ความดันโลหิตยังไม่สูงถึง 140/90 เนี่ย ก็อาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยานะคะ ก็เน้นในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ความดันเนี่ยลดลงได้ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการปฏิบัติตัวเพื่อลดความดันโลหิตนะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะ เพื่อให้ความดันโลหิตเนี่ยลดลงได้นะคะ โดยข้อ1เลยนะคะ เรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยให้ได้ 5 วันนะคะ ก็จะช่วยลดความดันโลหิตได้2นะคะ หลักๆก็คือเรื่องของการทานอาหารนะคะ เลือกทานอาหารที่มีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็เลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูงนะคะ ก็คืออาหารที่มีรสเค็ม หรืออาหารพวกแปรรูปนะคะ พวกมาม่านะคะ ปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราดูที่ฉลากได้เลยนะคะ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีโซเดียมอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็จำกัดปริมาณโซเดียมต่อวันไม่ให้เกินวันละ 5 กรัมนะคะ และข้อ 3 พยายามลดเหล้านะคะ ลดการสูบบุหรี่ลงนะคะ หยุดเลยได้ยิ่งดีที่สุดนะคะ ก็จะช่วยลดความดันโลหิตได้ ข้อ 4 นะคะ ก็จำกัดการทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะคะ เช่นพวกไขมันจากสัตว์นะคะ แล้วก็ไขมันทรานส์พวกมาการีนต่างๆนะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยง และสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 ก็คือพยายามรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ น้ำหนักไม่มากเกินไปนะคะ ถ้ามากเกินไปมันก็จะเสี่ยงต่อการเกิดความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับหลักง่ายๆนะคะ แต่ว่าอาจจะทำยากนะคะ ต้องอาศัยความเพียรพยายามอดทนและต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ เราจะได้ลดความดันโลหิตของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งยานะ เพราะว่าถ้ากินแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องทานต่อเนื่องไปตลอดชีวิตเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ